ไม่กินน้ำเหรอครับเตรียมน้ำกัน แข็งก็มี
เพิ่งกินมาค่ะ ออกมา
ถ้า
ถ้าสนใจก็
สถาบันไหนวิจัยก็ติดต่อ
ก็ได้เนาะครับ
ถูกไหมติดต่อเข้ามาหาพี่เพื่อมา
จะขายลิขสิทธิ์
ก็ว่ากันพัฒนาต่อเลยก็ให้เข้าติดต่อเข้ามาแต่ว่าคือตอนนี้ต่อยอดจากไบโอดีเซลละมาเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ซึ่งยังไม่มีชื่อ
เป็น น้ำมันแล้ว ครับ เยอะขึ้น
เพราะว่าพี่ทดลองในเหมือนเราซื้อปลีกอะซื้อสินค้ามาทดลองในจำนวนน้อย
เดี๋ยวได้แหละ มันระเบิด
ถ้ามีได้รับการส่งเสริมในจำนวนมาก
มันมากขึ้น
ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันใช้กับ
เพราะตอนนั้นถึงหรอก แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวมันพังไม่ใช่นะคือว่าซื้อเศษเหล็กเข้ามา
ๆอ๋อ
แล้วมันนั่นเอาเพราะมันเป็นสวมกับไอ้สองทีไง
อ๋อท่านตัดหญ้า ได้เหรอ
ไม่ได้เดี๋ยวก็จะว่าผมมั่วอีกนะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ จะไหลไปช้าๆแต่ตัวนี้มันดูดออกมาจากถัง
ลองขี่ได้ไหมคะเนี่ย
แต่นี่คือน้ำมันถังนะครับ ยังไม่หมด
อืม
ดูควันนะสังเกตควันนะฮะ
อืม
ควันเยอะนะ
อืม พี่เอาอ๋อเดี๋ยว
นิดเดียวนะครับ มันเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันเผานานเนาะ
มันลุกนาน
นิดเดียวเขาเนาะ นะครับ
อันนี้คือตัวที่เป็นนวัตกรรมใหม่
นวัตกรรมใหม่นะครับตัว
ต่างใช่ไหมว่ามันมีเขม่าดำๆใช่ไหม
ครับแตกต่างครับนะครับ เห็นไหมฮะกระบอกกับนี่มันไม่มีแล้วครับ สองไอ้มันต่างกันนะครับ